หนึ่งปีมีครั้งเดียว กับการสร้างสุดยอดตะกรุดทองคำเสน่ห์มัดจิตใจ อาจารย์จะบอกว่าวัตถุมงคลใดๆก็แล้วแต่นะ ที่สร้างขึ้นจากทองคำนั้นน่ะไม่ได้มีเพียงมูลค่าที่สูงนะ สาเหตุที่ใช้ทองคำนะมาสร้างเป็นตะกรุดเนี่ย ก็เพราะตำราตำราท่านเขียนเอาไว้ว่า โลหะใดที่เหนี่ยวนำไฟฟ้าได้ดีที่สุด ก็ย่อมเหนี่ยวนำอาคมได้ดีที่สุดเช่นเดียวกัน คือพูดง่ายๆทองคำอ่ะเป็นสื่อนำอาคมอ่ะที่ประจุพลังได้แรงที่สุด เวลาที่อาจารย์ทำตะกรุดทองคำนะ หลักการคิดง่ายๆ โลหะที่มีค่าที่สุดนะ อย่างทองคำเนี่ย ก็ต้องลงยันต์ลงคาถาที่มีค่ามีพลังมีอานุภาพมากที่สุด ตะกรุดทองคำนะ อาจารย์จะทำสองแบบ แบบแรกนะ เป็นตะกรุดที่เรียกว่า ตะกรุดมัดจิต ตะกรุดมัดจิตเนี่ยนะ อาจารย์เนี่ย จะลงคาถาสามบท ลงบนตะกรุดสามดอกนะ แล้วก็มัดรวมกัน ตะกรุดมัดจิตเนี่ยนะ จะประกอบด้วยคาถาที่เรียกว่าเสน่ห์หน้าหมา หลายคนเคยได้ยินแล้ว หลายคนเพิ่งเคยได้ยิน มีสรรพคุณมากมาย แต่หลักๆเลยนะทำให้คนที่เป็นคนรักหรือคนที่เราปรารถนาถึงนะ รักแล้วก็ซื่อสัตย์เหมือนหมารักนายเลยนะ สอง คาถาอาทันฮี ซึ่งเป็นคาถาแม่บทของไสยเวททั้งปวง ซึ่งจะครอบคลุม เอาพลังของทุกๆเวทมนต์ลงเอาไว้ กลึงเอาไว้ไม่ให้เสื่อมคลาย สาม คาถาปลุกกาม ซึ่งเป็นคาถาที่อาจารย์จะใช้ปลุกเสกวัตถุมงคลทางด้านมหาเสน่ห์เป็นหลัก ถ้าหากว่าตะกรุดสามดอกมารวมกันแล้วนะ โดยเฉพาะเขียนในเนื้อทองคำใส่ปลอกทองคำปลุกเสกในวันแห่งความรักด้วยเนี่ย ก็ย่อมเป็นสุดยอดของตะกรุดเสน่หาทองคำ ดังนั้น ตะกรุดเสน่ห์หน้าหมาอาทันฮีปลุกกามเนี่ยจึงเป็นตะกรุดมัดจิตที่สมบูรณ์แบบมากที่สุด ส่วนใคร ที่ อยากจะ ได้ ในเรื่องของโชคลาภเงินทองด้วย ก็จะเพิ่ม ตะกรุดเข้าไป นะ อีกสองดอก กล่าวคือเป็นตะกรุดที่ห้าดอกรวมกัน พอมีเสน่ห์สามดอกเสร็จแล้วใช่ไหม ก็เพิ่มตะกรุดหัวใจพระศิวลี ขึ้นชื่อว่ามีกินไม่รู้จักหมดจากสิ้น แล้วก็เพิ่มคาถาหัวใจเศรษฐี คือเงินที่หาได้เนี่ย เก็บเงินอยู่แล้วก็เพิ่มพูนพอกพูนขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ขึ้นชื่อว่า เป็นตะกรุด ที่เน้น ในเรื่องของ การมีมหาเสน่ห์จากชุดมัดจิตแล้วแล้วก็เพิ่มการหาเงินได้การเก็บเงินได้เป็นเศรษฐี ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นตะกรุดที่เรียกว่าตะกรุดห้าอาถรรพ์ คือเสน่ห์หน้าหมาอาถรรพ์ฮีปุกกามหัวใจพระศิวลี แล้วก็ยังมีหัวใจเศรษฐีรวมกัน นี่แหละ ปีหนึ่งจะทำครั้งหนึ่ง ทำสิ่งที่ดีที่สุด ในฤกษ์ที่ดีที่สุด เพื่อรอคอย ผู้ที่จะมาครอบครอง ก็หวังว่า คนที่รู้สิ่งนี้ จะเข้าใจ เราก็ได้มีโอกาสมาครอบครอง ตะกรุดทองคำมหามนตรา คนที่เกิดวันจันทร์เมื่อครอบครองแล้ว อานุภาพมหาเสน่ห์ จะประจุแรงสุดจากที่หลบซ่อนอยู่ข้างในนะ เหมือนซ่อนรูปมันก็จะขึ้นมาแรงที่สุด เงินทองที่เคยหาได้ทีละนิดก็หาได้เป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำ คนที่เกิดวันอังคาร ก็จะหาเงินน่ะ ได้เพิ่มขึ้น จากการที่เรามีโชคลาภ แล้วก็มีเสน่ห์ขั้นรุนแรง เพราะว่าทุนเดิมของอังคารนั้นนะเป็นคนกล้าที่จะแสดงออกกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำอยู่แล้ว ขาดแต่จังหวะโชคลาภพอได้จังหวะของการมีตะกรุดเนี่ยการมีเสน่ห์อย่างรุนแรง การมีโชคลาภ แบบฉับพลันท่วมท้นมันก็ทำให้พลิกชีวิตได้ คนวันพุธ เมื่อได้ครอบครองตะกรุดทองคำแล้ว ศักยภาพในการหาเงินหาทองการเจรจาความ เฉลียวฉลาดมันจะนำพามาซึ่งความสำเร็จ ที่ทำให้ได้จิตได้ใจคนหนึ่งแล้ว ได้เงินได้ทองอีกหนึ่งแล้ว แล้วสุดท้ายเลยอ่ะก็มีทั้งพลังมหาเสน่ห์และความรักที่จะใช้เป็นเครื่องมือทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองอ่ะปรารถนาจะไปไขว่คว้าความสำเร็จ คนวันพฤหัสบดีเมื่อครอบครองตะกรุดทองคำแล้วบารมีอำนาจเหลือล้น ความมีชื่อเสียงความที่ผูกจิตมัดใจคน เพียงเราพูดนิดนึง เพียงเราเนี่ยแสดงออกถึงความต้องการคนก็จะ ยอมใจ อยากได้อะไรก็เอาให้หมด คนที่เกิดวันศุกร์พลังมหาเสน่ห์ซึ่งมีในตัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็จะประจุพลังขึ้นมาอย่างมหาศาล แล้วก็จะเรียกทรัพย์เนี่ยเป็นเงินก้อนเพราะวันศุกร์นั้นน่ะพร้อมที่จะมีเสน่ห์แล้วก็พร้อมที่จะมีเงินรออยู่แล้ว คนวันเสาร์สิ่งที่ทำมา ที่รู้สึกว่าต้องอดทนต้องทุ่มเทก็จะเห็นผล ก็จะควบคุมจิตใจคนแล้วก็ควบคุมให้ทางเดินของเงินเข้ามาหาตัวเองส่วนคนวันอาทิตย์ก็จะเป็นเลิศเป็นหนึ่ง นะทั้งเรื่องของการมีพลังมัดจิตมัดใจ แล้วก็เรื่องของการมีพลังมหาโภคทรัพย์ ที่ดึงดูดเข้ามาหาตัวเองพร้อมที่จะให้ตัวเองนั้นน่ะเป็นคนที่ชนะ ทุกอย่างแล้วก็เป็นเลิศได้ นี่คืออานุภาพของตะกรุดทองคำซึ่ง นานๆจะทำทีหนึ่ง ทำมาแล้ว ก็รอคอยผู้ที่จะได้ครอบครอง ก็คิดเสมอว่า <coughs> ทำมาเท่าไหร่ ก็ไม่เคยเหลือไม่เคยพอนะ มีแต่ว่า จะ มีเวลามีฤกษ์งามยามดี ที่ได้ทำเมื่อไหร่เท่านั้นเอง เวลาที่ใครได้ครองตะกรุดทองคำแล้วนะนะ ไม่ต้องใช้คาถาอะไรเลย เพราะอาจารย์จะเสกให้แรงเป็นพิเศษ นึกถึงอาจารย์เข้าไว้ พลังก็จะประจุเข้ามา แล้วก็นึกถึงเป้าหมายที่เราอะ อยากให้ตะกรุดนั้นนะไปทำงานเช่น ให้ไปผูกจิตมัดใจใครนึกถึงหน้าเขา ทั้งตื่นนอนแล้วก็ก่อนนอนพลังจะไปโน้มน้าวจิตใจให้เขาว่าอยู่กับเรา อย่างแรง นึกถึงเป้าหมายทางด้านการเงินการทอง จะเป็นเรื่องของโชคลาภ จะเป็นเรื่องของ การมี ความสำเร็จทางด้านการเจรจา เป็นเงินเท่าไหร่เป็นตัวเลขเท่าไหร่บางคน เน้นเรื่องการเสี่ยงโชค <coughs> ที่ได้เงินทองเข้ามาเนี่ย แล้วถ้าหากว่ามันจำเป็นนะ ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่เราอยากจะควบคุมใช่ไหม เราก็เอาชื่อเขาเขียนใส่กระดาษแล้วก็เอาตะกรุดวางทับเอาไว้ มันก็จะทำให้ส่งผลโดยตรง ไปที่คนที่เป็นเป้าหมายเรา นี่คือเคล็ดลับ ที่มาที่ไป การสร้าง และการนำไปใช้งานของตะกรุดทองคำเลือกเลย ว่าอยากได้ตะกรุดเสน่ห์มัดจิต นะ หรือ อยากจะได้ ตะกรุดที่ครบเครื่องห้าอาถรรพ์ได้ทั้ง เสน่ห์อย่างแรงแล้วก็เงินทอง แบบเป็นเงินก้อนแบบยิ่งใหญ่ ขึ้นอยู่กับตัวเราละว่าเราเป็นคนที่แสวงหาความเป็นเลิศมากน้อยเพียงใด คนที่แสวงหาความเป็นเลิศของที่เป็นเลิศ จะวิ่งตรงจะมุ่งตรงเข้ามาหาจำเอาไว้